สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็
สวยไหมเซลฟี่
น้องแคทก็โอเคนะครับ ชอบมากครับบ้าน เพราะว่าไม่แพงเกินไป น้องก็ พอจะสู้ค่าเช่าไหวครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะพาน้องไปซื้อเอ่อพวก ของใช้ครับเอ่อตู้เสื้อผ้าพวกชั้นวางของที่ตากผ้า ไม้ถูพื้นอะไรประมาณนี้นะ
กะละมัง
กะละมังถังแตกนะครับ น้องก็ขี่รถตามหลังอยู่ครับ ยังไม่ได้ไปเอารถพ่วงครับเพราะว่าคืนนี้ต้องไปวิ่งงานนี่ครับ อันนี้ก็ เราก็ช่วยเนาะ ผมก็หยุดงานวันนี้หยุดงานกำลังกำลังจะ สตาร์ทเครื่องแมคโครครับ น้องโทรมาบอกพาไปดูบ้านเช่าหน่อย ก็เลย จอดแมคโครไว้ก่อนครับ
โอ๊ยกำลังมาหอดบ้านไปซับดอกกระเจียวมากพี่น้อง
อันนี้คนก็ไปเก็บดอกกระเจียวมา
ว่าถ้าได้อาบน้ำโยแต่เศร้า
ดู คนไปเก็บดอกกระเจียวนะครับ
ไปส่งน้องมดไว้บ้านก็เลยมาเลย เขาพ่อได้กินเขาสอบพ่อได้กินหมอบาปเขาเลย จนบ่าย
เพราะว่าน้องไม่มีเวลานะครับ วันนี้ก็คือว่าฝนมันตกครับ แล้วไม่มีใครซื้อทรายครับ เพราะว่าทรายเขาซื้อกันเป็นตันครับ ถ้าทรายเปียกก็ไม่มีใครซื้อครับ อันนี้ก็จะพาไปดูไปซื้อ
ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อของใช้
พวก ที่นอน พอเขาซื้อแค่ผ้าปูแค่นั้นครับ
ปูหมอนแล้วก็พวก กะละมัง ชั้นวางของที่ตักผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ของใช้ในบ้านในครัวนั่นแหละของใช้ ชีวิตประจำวันเราใช้นั่นแหละนั่นแหละ การไล่เติบอยู่หลายอย่าง อู้ว่า เขาจะเปิดมานะเพราะว่าวันนี้มันก็วันอาทิตย์
อืม อันนี้เราก็ดูแลน้องเต็มที่นะครับหลายคนบอก
เดี๋ยวจะจะไป เดี๋ยวไปตะเวนดูว่าร้านไหนเปิด
นะ
อืม อ่ะบอกเลยบอกค่ะ จากห้องเช่ามาเข้าตลาดก็สองประมาณสองกิโลค่ะ ไม่ไกล
ไม่ไกลครับนี่ถึงตลาดแล้วครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้สะดวกสบาย
แล้วก็หน้าบ้านก็มีร้านอาหารตามสั่งครับ
ใกล้ที่เท
แล้วตาเจ้าของบ้านก็ใจดีครับ
เท ด้วย
กึ่งกลาง center หมดทุกอย่าง
ทั้งบ่อทรายบ่อหินเนาะ โอเคเลยตรงนี้ ที่จอดรถสบาย ไม่มีแต่ห่างแต่มันบ่ปิด เข้าประกอบเอง
อืม
ซื้อ
ถ้าไม่มีเราก็จะซื้อที่นี่นะครับโลตัส
ถ้าไม่มีก็
เพราะว่าช่วงนี้โควิดครับลำบาก
ร้านค้าไม่ค่อยเปิดกันนะ
ลำบากทุกอย่างครับ ผมก็ลำบากครับ ไม่มีที่ไปถ่ายคลิป
เราไม่ค่อยได้ออกไปไหน ช่วงนี้เราออกแต่ทุ่งนานะคะ เอฟ ซี ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไปบ่อ นั่นก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายรถขุดที่มันไม่ค่อยได้ถ่ายนะ เราจะไปไถนาไปออกทุ่งนากันนั่นแหละพูดง่ายๆเลย ไม่อยากเข้าเมืองแล้วค่ะ มัน
อันนี้ค่าห้องก็จ่ายให้น้องก่อนแล้วครับ
อันตราย
เราจ่ายให้แล้วครับ เหลือแต่ไปซื้อของซื้ออะไรให้ เพราะว่าในห้องก็ดีครับที่มีแอร์ครับแอร์ก็เสียอีกครับ
เดี๋ยวช่างมาดูแอร์ให้
แอร์ใหม่ๆติดไม่ถึงอาทิตย์ครับแต่แอร์มันเสียครับ
ทวีกิจก็เปิดนะ ทวีกิจก็เปิดอยู่
เดี๋ยวเรามาดูของก่อนครับเพราะว่า
เดี๋ยวไปซอยนู้นเลยตรงไปเลย เข้านู่นเข้านู่นออกมาเลย อยากดูว่าร้านไหนมันเปิด โควิดระบาดช่วงนี้
ก็ขอบคุณแทนน้องนะครับเอ่อ เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือน้องมาครับ ก็เข้าใจไหมคนบ้านย้ายบ้านใหม่ครับมันไม่มีอะไรครับ แค่เงินจะเช่านี้ต้องเข้าใจเลยครับแล้วช่วงนี้ก็ หน้าฝนด้วยครับฝนตกบ่อยงานก็ไม่ค่อยได้วิ่งครับวิ่งก็วิ่งไกลครับมันไม่คุ้มครับบางที ค่าขับวันหนึ่งสี่ห้าร้อยก็มีครับบางทีก็ไม่ถึงครับ ดูดูสภาพหน้าน้องครับไม่เจอหน้าน้องประมาณสี่ห้าวันครับ
ดำคือมืออยู่
หน้าเป็น <laughs> แบบน้องดูซูบเลยครับ
ดำ มีแต่สิวมีแต่นั่น
ดูซูบแบบ นอนอยู่บนรถครับ อยู่แต่บนรถเพราะอยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างล่างก็ ไม่รู้จะเข้าห้องน้ำที่ไหนยังไม่ได้ถามเพราะว่าห้องน้ำบ้านที่ป่ายางก็ น้ำไม่ไหลครับเขาจะเอาอีก
น่าจะอาบน้ำในปั๊มปะ
ไปอาบน้ำในปั๊มแล้วก็มาอยู่บนรถมาหลบอยู่บนรถทั้งวัน แล้วก็นอนบนรถ สภาพอย่างที่เห็นครับนอนบนรถยังไงมันก็นอนไม่เต็มอิ่มนะครับ
มันก็เหมือนไม่ได้นอนเลยให้มันนอนบ้านมันก็ไกลเนาะ
แต่นอนบ้านผมมันไกลครับแล้วเอฟซีที่ถามนะครับ
เพราะว่าเขา มันไกลแล้วเขาวิ่งงานตลอด
มันอยู่ไกลนะครับจากบ้านผมมาที่วิ่งงานน้องประมาณห้าสิบโลนะครับ
นั่นแหละบางคน
แล้ว รถพ่วงมันไปยากครับ
บางคนบอกว่า
มันเสียเที่ยวน้ำมัน
ทำไมไม่ให้น้องนอนอยู่บ้านนอนได้ค่ะมันไกลไหมเพราะว่าเขาก็วิ่งงานทุกวันนะถ้าฝนไม่ตกนะ นั่นเลยค่ะ มันไกล มันก็มีหลายคนว่าทำไมไม่เช่าบ้านสปอยู่
อืม
ต่อไหมเนี่ย
อืมสปไม่ให้อยู่ครับสป featuring เมียมันหนักครับนอนไม่หลับครับ
กับบ้านเขาเนาะพี่น้องเขา
บ้านเขาครับเขา
บ้านเขามีพ่อมีแม่มันบ่แม่นบ้านสปเอง
เขามีตังค์มีอันนี้
บ้านเขามีพ่อมีแม่มีตามียายนะ
อืม
ชั่วคราวได้ค่ะเขาก็ยินดีต้อนรับตลอดเลย
นอน นอนชั่วคราวได้แต่ให้อยู่ตลอด
จะไปเช่ามันเช่าไม่ได้หรอกบ้านเขาพี่น้อง
บ้านหลังละสี่ห้าล้านเจ้าจีไปเช่าอยู่สมุทร
คือว่าแหละเนาะ ให้พักผ่อนชั่วคราวได้ค่ะ
เราช่วยเหลือเรื่องที่พักชั่วคราวได้
อืม
การกินการอยู่เราช่วยได้ครับ แต่ให้นอนบ้านเราตลอดน้องนอนไม่ได้ครับเพราะว่า มันห่างจากที่ทำงานที่วิ่งเขาคิดดูลูกครับรถพ่วงครับ
ไกลเด้
กว่าจะกลับรถกว่าจะยูเทิร์นได้ กว่าจะวิ่งไปถึงครับมันต้องตีรถเปล่าไปนอนนะครับ ลำบากครับ
คือที่น้องอยู่คือจุดศูนย์กลางพอดีหาได้จุดศูนย์กลาง
อันนี้ center โอ้กว่าจะหาได้ครับ
ก็ขอบคุณช่างเหี่ยวอีกแรงเนาะ
มีช่างเอี่ยวแล้วก็ เอฟ ซี ช่างเอี่ยวครับช่วย
เอฟซี หาที่พัก
เราช่วยกันครับ
แต่ยังไงเรื่องค่าใช้จ่ายก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือมาด้วยค่ะยังไงน้องก็ไม่ได้ออกแล้วแหละเราก็จะช่วยช่วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวต้องไปซื้อเครื่องครัวเครื่องอะไรครับให้น้องเพราะว่าเผื่อ เผื่อน้องทำกิน แต่น้องชอบทำอาหารทำกับข้าวครับทำเก่ง
ก็ทำกินเองมันก็ประหยัดกว่าซื้อข้าวกินนั่นแหละเนาะ มันกินบ่อิ่มหรอก
บางทีก็จะเหมาเขาว่าจะเหมาห้าร้อยครับค่าน้ำค่าไฟแต่น้องบอกว่า
ค่าน้ำค่าไฟ
<laughs> ดูเหมือนแทบไม่ได้นอนห้องห้องก็มีไว้ที่เก็บเสื้อผ้า
อาบน้ำ
แค่นั้นแหละครับไม่ได้อยู่เยอะ ก็เลยสภาพนี้ก่อน
งานรถพ่วงมันไม่เหมือนงานรถดำเนาะ มันต้องทำเที่ยวน่ะทุกคน ไปนอนรออยู่บ่อทรายอย่างนี้น่ะ นอนรอเอาเที่ยวน่ะ
เดี๋ยวว่าจะเปิดช่อง YouTube ให้น้องทำแต่ไม่รู้น้องจะทำได้หรือเปล่าครับ
ว่าจะเปิดให้เย็นนี้แหละเขาจะว่ายังไงยังไม่รู้
อืม ใครมีโทรศัพท์เก่าๆก็บริจาคน้องก็ได้นะครับ iPhone น้องแบะออกหลายรอบแล้วครับ วันที่งานแต่งก็แบะหลุดออกครับแบตเตอรี่ก็หลุดออกครับ หน้าจอมันสัมผัสไม่ได้ แล้ว iPhone เอ่อความจำมันน้อยครับ มันถ่ายคลิปไม่ค่อยได้เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็เต็มเดี๋ยวมันก็เต็ม เดี๋ยวคิดว่าวันนี้จะเปิดช่องให้น้องแหละไม่รู้จะน้องจะยังไงครับขี้อายครับ
สิเปิดให้แหละสิเฮ็ดบ่เฮ็ดอันก็แล้วแต่แม่นบ่ เอฟ ซี
ถ้าพูดไม่เป็นก็ ผมว่าแค่น้องนะครับพริบตาใส่กล้องคนก็ดูแล้วครับมันไม่เหมือนพวกผมครับพวกผมต้องดิ้นรนครับ
บอกยากเลย
เดี๋ยวใกล้ถึงร้านแล้วครับ นี่ ร้านแก๊สโอ้ร้านบุญมีเบิด ตลาดที่นี่ก็ปิดนะครับโควิดเยอะไปไหนก็ลำบากครับต้องใส่แมสตลอดครับ
แก๊สปิกนิกทางจังหวัด
เดี๋ยวใครอยากช่วยเหลืออะไรก็โทรมาผมได้นะครับเผื่อใครมีนู่นมีนี่นิดๆหน่อยๆครับ
ใครที่อยากส่งอะไรมาให้น้องก็
อุณหภูมิสูง